กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ การพยากรณ์ใน สิบสอง ราศีครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีเดือนนี้ก็ มีดาวอยู่ยาราศีอยู่หลายดวงนะครับ เดี๋ยวก่อนหน้านี้ก็ต้องขอนะกราบขอบคุณงามๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ช่วยดูเนาะกดไลค์กดติดตามบางท่านกดซูเปอร์แต่งให้ตัวนะต้องกราบขอบพระคุณงามๆด้วยนะครับ ทั้งนี้ตัวจริงผมเนี่ยก็เป็นคนเหนือนะก็ อยู่ภาคเหนือตอนบนตอนล่างก็ย้ายไปย้ายมาอยู่นี่นะครับถ้าเจอตัวจริงมาได้ก็ทักทายกันได้นะครับผมก็ตอบแทนท่านเนาะมีของรางวัล ตอบแทนเป็น น้ำใจนะเป็นไหลน้ำพี่นะอัญมณีมงคลปัจจุบันก็เริ่มลดน้อยถอยลงและหายากขึ้นแล้วนะครับมีหลายสีมีสามสีของผมมีอยู่สีดำก็เรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภนะครับแล้วก็สีฟ้าเรื่องของ การงานการแข่งขันความฮักแล้วก็สีเขียวนะครับเป็นเรื่องของการค้าขายนะร่ำรวย มีฮือฟรีๆนะครับบ่ได้ขายนะครับฮือฟรีท่านใดที่เจอตัวจริงก็ทักทายกันได้นะครับก็เป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นไหลน้ำพี่เสริมความมงคลความสำเร็จความโชคดีความมีโชคลาภการเงินนะครับการงานกับท่านด้วยนะครับ ในเดือนนี้มาอู้กันก่อนเดือนนี้เดือนมีนาคมครับมีดาวย้ายราศีอยู่ สี่ดวงสี่เตี่ยครับวันที่สามมีนาคมครับดาว พระพุธนะครับย้ายราศีแล้วอ่อนกำลังนะครับเพราะเป็นประปลายนะ มีหลายราศีต้องระมัดระวังหลายเรื่องเดี๋ยวเรามาอู้กันนะครับย้ำเตือนกันเนาะ วันที่เก้ามีนาคมครับดาวพระศุกร์ย้ายย้ายเราครองตำแหน่งที่เข้มแข็งครับเพราะว่า อุจจาวิราชคือดาวเข้มแข็งมีเรื่องดีๆหลายเรื่องเลยนะครับสำหรับสิบสองราศีเรื่องบ่เหมือนกันแต่ก็มีเรื่องต้องระวังอยู่นะเพราะว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์ก็ยังอยู่นะมาเจอกันละ ต่อมาวันที่สิบสี่มีนาคมครับดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วครับย้ายแล้วตำแหน่งดีครับส่งเสริมหลายเรื่องเลยนะครับสำหรับสิบสองราศีเรื่องใดก็ไปฟังกันนะครับและช่วงวันที่สิบหกมีนาคมนะ ต้องบอกหวยออกของกำเนาะดาวพระอังคารย้ายนะดาวย้ายแล้ว ตำแหน่งดีนะครับดี เพียงแต่มันอยู่กับเจอพระเสาร์พี่น้องว่ามีเรื่องต้องระมัดระวังกัน หลายเรื่องสำหรับสิบสองราศีราศีใดเดี๋ยวไปฟังกันกันนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแห่งกำนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้กับท่านต่อไปนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนบุคคลดวงชะตาของท่านโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าสิบสองราศีมันดูดวงกว้างๆเนาะดูดวงบุคคลดวงส่วนตัวให้ละเอียด ใจในการวางแผนการใช้ชีวิตนะที่มันหนักกว่าเดือนมาหนักกว่าหนึ่งปีนะมองไปยาวๆไปตั้งหน้าครับสองปีสามปีข้างหน้าเนี่ยการงานต้องดูระยะยาวการเงิน ความฮักนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะอย่ามาดูเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีบางครั้งอาจจะสั้นไปเนาะดูดวงบุคคลจะละเอียดกว่าสนใจก็ทักไลน์นะตามตียู แอดไลน์ตีแจ้งไว้เลยข้างตั้งหลุมเนี่ยนะครับเป็นกำลังใจ ทุกท่านนะครับถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะทักทายกันได้ครับ ลัคนาราศีมิถุนครับ หรือท่านใดบอกฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูตีราศีมิถุนนะครับ คนที่เกิด ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบสี่มิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมิถุน พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับเป็นดาววาสนาท่านเองครับคือดาวพระพุธตัวแทนดาวคือเลขสี่ครับพิมพ์เลขสี่รัวๆเก้าตัวครับเลขเก้าคือดาวพระเกตดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับท่านเองครับและก็ท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐก็ขอท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ขอท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนครับเจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาเดือนนี้ก็มีการย้ายราศีนะครับอยู่หนึ่งเตี่ยแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งถึงสองมีนาคมและก็ตอนเนื่องมาจากเดือนกุมภาพันธ์นะช่วงนี้ดาวพระพุธดาววาสนาของคุณยังคงเข้มแข็งนะครับเพราะว่าเป็นดวงเทวีโชคนะอยู่ในเดือนสุภะวาสนาดีเด่นนะครับมีโอกาสได้รับความก้าวหน้าจากผู้รักผู้ใหญ่เดินทางไกลกับมีโชคมีลาภนะ ดวงชะตาช่วงนี้ถือว่าเข้มแข็งสุขภาพดีด้วยนะครับฟื้นขึ้นด้วยนะ แต่ทั้งนี้ครับนับจากวันที่สามมีนาคมเป็นต้นไปนะ ดาววาสนาเนี่ยดาวพระพุธจรย้ายราศีโยกเข้ามา อ่อนกำลังนะเป็นพระเกษตรเนาะเป็นนิดตัวนะมาอยู่ที่เรือนการงานนะครับเดี๋ยวไปขยายต่อที่เรื่องของดวงการงานแต่ถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตหมายถึง การกระทำอะไรอย่างมันมักจะมีอุปสรรคทดสอบอยู่หนักนะครับถ้าพูดไปเรื่องของคำอู้คำจาการสื่อสารต้องระมัดระวังการอู้คุยให้ดีกับคนใกล้ตัวคนตั้งบ้านนะครับอาจจะผิดใจกันได้นะถ้ากึด กึดน้อยไปนะต้องพยายามกึดให้ดีก่อนอู้อู้ด้วยคำอู้คำจาตีหวาน เอาใจใส่เปิ่นให้หนักนะครับก็จะผ่านไปได้นะครับคนในบ้านเนาะหูดวงก่อนเขาจะได้วางแผนชีวิตได้ดีนะครับทั้งนี้พระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะก็ชัดเจนครับมีเกณฑ์ต้องได้ซ่อมได้แซมซ่อมบ้าน ดูตัวตัวตาให้ดีนะเขาจะได้หูดวงก่อนเขาจะได้ ตัวตา ซ่อมแซมบ้านจะได้ปลอดภัยระมัดระวังของในบ้านชำรุดเสียหายแตกหักหรือว่าปิดบ้านช่องห้องหอให้ดีนะอันจะมีระวังของหายเนาะของมีค่าหายในบ้านนะครับพระพุธเป็น เรื่องของการเดินทางตัวนะครับโยนยานพาหนะรถล้านะมีเกณฑ์ได้ซ่อมแซม ผู้ดวงก่อนท่านจะได้วางแผนและจะได้ซ่อมแซมจะได้ไม่มีปัญหาในการเดินทางไกลนะครับจะได้ปลอดภัยครับ พระศุกร์เจริญวินาศนะในช่วง วันที่เก้ามีนาคมจนถึงสิ้นเดือนนะครับช่วงนี้ดาวเข้มแข็งนะครับจะไปฟังตกใจนะเป็น ล้อเป็นมหาอุดละพระศุกร์ช่วงนี้นะช่วงเดือนนี้ถือว่าเข้มแข็งอยู่เดือนสุภะก็มักจะ ได้รับการหนุนหลังอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นับจากวันที่เก้ามีนาคมเป็นต้นไปมีอย่างขอความช่วยเหลือจากเปิ่นนะครับท่าน ก็จะให้ความช่วยเหลือเนาะเรื่องของการตั้งบ้านก็ดีของการงานก็ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะต้องบอกว่าช่วงนับจากดาวใหญ่วันที่สามมีนาคมเป็นต้นไปก็พยายามมีสตินะมีอย่างก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยวาสนาก็ผ่านไปได้นะครับในเดือนนี้ครับ ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีนะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ เดือนนี้ครองราชโชคเต็มกำลังนะเดินหน้าบนว่าหนักกว่าปกติตัวนะดาวเสิร์ชคือดาวเดินเร็วตัววาสนาด้านการงานของเจ้าลัคนาราศีมิถุนจะดีและโดดเด่นที่สุดนะในสิบสองราศีเลยนะครับอยู่ที่เรือนลาภะนะเป็นว่าการงานดีมีโจกมีลาภจากการงาน ใครที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าต้องบอกอิดขึ้นนะดาวเดินหน้าใช่ไหมแต่ได้โจกได้หลับเป็นการงานหนักครับอิดแต่ยิ้มได้อิดแต่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรากฐานฐานะได้ตัวนะมีโจกมีลาภจะนี่ ถือว่าเป็นช่วงแรกที่ดีนะครับในตลอดทั้งเดือนนี่ดาวเดินหน้าเนี่ย สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบได้ดีที่สุดนะรอกำรอมาได้แล้วครับดาวมาตำแหน่งนี้ท่านต้องรอให้สิบสองปีนะครับสำหรับเรื่องของการงานการเงินที่เด่นที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับใครทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้ มีโอกาสก็ยังให้เต็มที่เนาะเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเนี่ย มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงที่สุดนะครับในสิบสองราศีครับ พระราหูนะเจ้าเรือนสุภะยังอยู่ที่เรื่องการงานครับงานอิดนั่นแหละครับสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ตัวเองนะยังหนุนหลังยังยิบยืนโอกาสทางการงานให้กับเจ้าลัคนาราศีมิถุนนะครับความก็น่ามีครับ เจ้าเรือนการสังคมครับเปิดโรงงานสภาพแวดล้อมในตีทำงานวันที่หนึ่งถึงสิบสามมีนาคมช่วงนี้ มาเป็นพระนะจะต้องสื่อสารกันให้ดีครับ กับคนในตีทำงานเนาะกับเปิดโรงงานไม่ได้ไปว่าจะบดีกันนะคือหวังดีนะแต่พระมันแบบถึงว่ามันมันเก่งใจกันมันสื่อสารกันบะตรงกันนะอู้คุยกันให้ดีกันเนี่ยการเนี่ยงานท่านใดทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินตัวเล็กซ้ำต้องดูแลให้ดีให้รอบขอบครับพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้ท่านผ่านไปได้ครับต่อมาช่วงวันที่สิบ สี่มีนาคมเป็นต้นไปครับเจ้าเรือนพระอาทิตย์นะเจ้าเรือนการสังคมก็ย้ายมาครองตำแหน่งอุดละ อุจจาวิราชแล้วรอเป็นมหาอุดแล้วนะครับในเดือนหน้าเนี่ย การงานของเจ้าลัคนาราศีมิถุนจะดีต่อเนื่องครับช่วงนี้ดีกว่าเก่าตัวนะครับช่วงเกินเดือนหลังเนี่ย ยาวๆไปเนี่ยจนถึงหลังสงกรานต์เลยนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีมิถุนการงานจะเด่นนะครับเรื่องของการสังคม เจรจาอู้ม่วนไขกะให้ความช่วยเหลือให้ความสนับสนุนไผ่ทำมาค้าขายนับจากวันที่สิบสี่มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย คุณจะขายของดีกว่าเก่าการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลดีครับยิบจับสตางค์ก่อนได้เห็นโอกาสช่องทางงานใหม่ๆตัวเองนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนครับโชคลาภด้านการงานก็ถือว่าดีนะอย่างที่บอกไปแล้วทั้งเดือนครับ มีโชคลาภเงินก้อนจากการทำงานอยู่นะบางครั้งทำงานประจำก็ได้งานหนักขึ้นอีกขึ้นแต่ได้ลาภสักการะได้สตังค์เนาะได้เป็นว่าน้ำค่าน้ำชงน้ำชาก็มีนะครับลาภสักการะโบนัสคอมมิชชั่นก็มีครับส่วนเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์โครงการใหม่ๆ ยิบจับเนี่ยอย่างก็ รอวันที่เก้ามีนาคมเป็นต้นไปนะครับจะเนี่ยได้สำเร็จรุ่ร่วงครับเปิดกิจการสาขาใหม่ได้ไผตีว่างงานอยู่หางานทำเสนอ ถ้าเลือกได้นะเสนอหรือว่ารายงานเข้าทำงานเสนอสมัครงานวันที่เก้ามีนาคมเป็นต้นไปจะเนี่ยได้ดีกว่านะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงแปดมันดาวอ่อนกำลังอยู่เนาะเสนออาจจะไม่ได้ดังใจครับก็มีโอกาสนะครับได้รับงานที่ดีส่งเสริมวาสนาคนตัวเองนะครับนับจากวันที่เก้ามีนาคมเป็นต้นไปครับ ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน การหารายได้ครับเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หลายเตี่ยเป็นปกติของ วาสนาด้านการเงินของคุณนะครับเอาดูดาวพระศุกร์ประกอบเรื่องของสภาพของรายรับรายจ่ายเหมือนกันครับท่านนี้ดูที่ดาวพระจันทร์ก่อนการเงินวันอื่นก็ถือว่าปกติดีนะครับมีบางช่วงเวลาตีเขาต้องโฟกัสกันช่วงที่เจ็ดถึงแปดครับช่วงนี้ระมัดระวังนะถ้าท่านมีการเดินทางไกลมาได้จะมีรายจ่ายหนักขึ้นนะครับระมัดระวังเรื่องของยวดยานพาหนะตัวเองครับหูดวงก่อนจะได้แบบประมาทเนาะ มาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับบางครั้ง ดาวเป็นพระอ่อนกำลังก็หมายถึงว่ามีคนมาขอยืมยืมสตังค์คุณนะครับวันที่เจ็ดถึงแปด ฮื้อไปเสียใจครับเสียถึงสตังค์เสียถึงมิตรภาพครับ วันที่สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคมครับช่วงนี้การเงินดีนะครับการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าดีที่สุดใน ตลอดเดือนมีนาคมวันที่สิบสาม สิบสี่ครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะเปิดร้านค้าให้เต็มที่จะไปฟังยุทธนะครับสิบสาม สิบสี่การเงินการหารายได้ถือว่าดีคล่องตัวเลยนะครับ สิบห้า สิบหกการเงินก็ยังคงดีครับเพียงแต่มีรายจ่ายแฝงหรือว่า มันมีภาษีสังคมหนักนะครับ สาวถึงสิบเอ็ดช่วงนี้การเงินถือว่าดีนะครับดีต่อเนื่องเลยนะครับสิบเอ็ด สิบสี่ถึงสิบหกก็เช่นเดียวกันนะครับการเงินช่วงนี้หยิบจับเนี่ยอย่างเงี้ยให้เต็มที่นะครับมีโอกาสโชคลาภด้านการเงินการลงทุนด้วยนะครับวันที่สิบสี่ถึงสิบหกใครที่เป็นนักลงทุนนะครับ ส่วนเรื่องของสภาพคล่องรายรับรายจ่ายถือว่าต้องย้ำเตือนระมัดระวังครับวันที่หนึ่งถึงแปด มักจะมีรายจ่ายที่มันหนักขึ้นเกี่ยวกับภาษีสังคมอาหารการกินการเดินทางนะ รวมทั้ง พระศุกร์เป็นเรื่องของการเงินตัวเลขครับของเจ้าลัคนา ราศีมิถุนครับระมัดระวังการทำธุรกรรมออนไลน์เนาะช่วงวันที่หนึ่งถึงแปดเอาจะกดผิดจดพลาดได้นะครับส่วนวันที่เก้ามีนาคมจนถึงสิ้นเดือนครับช่วงนี้การเงินสภาพคล่องการดูแลรับจ่ายของเจ้าลัคนาราศีมิถุนถือว่าเนี่ยได้ดีครับ วางแผนได้ดีนะครับท่านมีโอกาสนะครับดาว คล่องตัวดีขึ้นนะครับรายรับรายจ่ายวางแผนได้ดี มีโอกาสมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บเป็นทรัพย์สินวันหน้าได้เลยครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีมิถุนครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของกูครองคนฮักนะครับ เดือนนี้ก็ยังมาตรฐานราชาโชคถือว่าภาพรวมไม่ใหญ่ดีเอาใจใส่กันและกับพิเศษสำหรับคุณเนี่ยดาวเดือนหน้าเต็มกำลังเอาเกินกว่าปกติตัวนะขอมาเอาใจใส่กันดีครับส่งเสริมวาสนาด้าน การงานและก็โชคลาภครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีมิถุนครับดาวเป็นราชาโชคเนี่ยมีโชคมีลาภจากแฟนคนฮักนั่นแหละครับเนี่ยการงานตัวกันนี่ส่งเสริมนะธุรกิจค้าขายดีครับ แล้วก็แต่ทั้งนี้แนะนำว่าเอาใจใส่กันให้หนักพิเศษในช่วงที่หนึ่งถึงแปดมีนาคมครับมีเกณฑ์ตีจะเดินทางหรือว่าเวลาใครตรงกันพ้องนั่นแหละครับ แล้วก็วันที่เก้ามีนาคมเป็นต้นไปถือว่าความฮักสดชื่นดีครับท่านที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเดือนนี้ถือว่าความฮักดีครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับผู้ที่ยังโสดดูดาวประกอบดาวฮักใหม่ดาวฮักใหม่ระมัดระวังครับวันที่หนึ่งถึงแปดของพระเจ้าลัคนาราศีมิถุนท่านยังโสดคนฮักตัวเก่าครับมีเกณฑ์พบฮักตั้งไกลแต่มันก็บ่ชัดเจนนะระมัดระวังนะเพราะว่าเป็น ดาวฮักใหม่เป็นพระศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีคนเข้ามาอู้คุยจีบบางทีไม่ได้จริงใจนะหวังเรื่องของการเงินเป็นหลักนะฮักตัวเก่าดีกว่าครับ และการนับจากวันที่เก้ามีนาคมเป็นต้นไปคนโสดจะมีโอกาสพบฮักนะพบฮักตีดีพบฮักกับคนอายุน้อยกว่าหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่แนะนำรู้จักกันก็ได้นะครับช่วงนี้เข้ามาแล้วส่งเสริมการงานและก็การเงินกับคุณอย่างดีครับลองเปิดใจอุ้ยกันได้นะครับดาว ทั้งการเป็นคู่ครองเนื้อคู่แล้วก็ดาวฮักใหม่ก็เปิดนะครับคนที่โสดรอเลือกได้สวยเลือกได้นับจากวันที่เก้ามีนาคมเป็นต้นไปครับ ดวงโจกลาภครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวโชคเรือนพุทธะเรื่องของโชคลาภ ที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยแบ่งเป็นสองช่วงครับช่วงที่หนึ่งถึงแปดมีนาคมช่วงนี้พระศุกร์ครองเทวีโจกนะครับมีโชคลาภนะ อยู่ที่เรือนนี้นะเรือนมรณะนะคือเลขน้ำโจกหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางของคุณเลขเกี่ยวกับ วันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณครับหรือเลขเจ็ดครับ ต่อมาช่วงวันที่เก้ามีนาคมถึงสิ้นเดือนครับดาวพระศุกร์ยกเข้ามาครอง อุจจวิราชนะช่วงนี้วาสนาค่อนข้างสูงแล้วนะครับเรื่องของโชคลาภเนี่ยเลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงในช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับ ป่อนะเลขวันเกิดปีเกิดของป่อหรือวันเกิดปีเกิดผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะครับหรือเลขอายุเปิ่นนะครับ หรือเลขแปดครับส่วนดาวที่คุณตารางโชควาสนาในเดือนมีนาคมช่วงต้นเดือนครับช่วงนี้ดาวเด่นเนี่ยคือดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับดาวรองคือดาวพระเสาร์หรือเลขเจ็ดครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะถึงสิ้นเดือนครับเลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้ดาวเด่นคือดาวพระจันทร์หรือเลขสองครับดาวรองคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมิถุนครับต้องการเสริมดวงตารางโชคลาภครับช่วงที่หนึ่งถึงแปดมีนาคมควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบบาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยให้หน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ และการเสริมดวงตะนันโชคลาภในช่วงวันที่เก้ามีนาคมถึงสิ้นเดือนครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางปาเลไลครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบสองบาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ